อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับโหมดจอมเวทนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวให้ดูไอเทมข้างในครับสำหรับโหมดจอมเวทนะครับ จอมเวทรอบที่แล้วนี่กระเสือกกระสนเกือบจะแพ้เหมือนกันครับ โดนซะย่อยยับเลยครับจอมเวท รอบนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ก็เล่น ยูโดลานะครับยูโดลา
Let's see who has the last laugh.
ยูโดลาสายวิ่งจะดีเหรอวะเนี่ย ราฟาเอล stun ด้วย <laughs> ไอต่อเล่นก๊อตเอาอย่างนี้เลย ต่อแม่งคือเขิมเล่นก๊อตอ่ะ แต่จริงๆก็อยากได้กระโดดเหมือนเขาเหมือนกันนะกระโดดหนีกลัวตายยังไงก็ไม่รู้ทีนี้ อ่ะสั่นไหวเหมือนกันก็ได้ครับ นี่นะครับโหมดจอมเวทนะครับจะใช้รองเท้าลด cooldown นะครับแล้วก็ยันปลุกเสกนะครับอาวุธเทพพิทักษ์แล้วก็ปีกเลือดอีก3อันครับ ก็ฝั่งเรามีก๊อตราฟาเอลนะครับยูโดลาคากุระแล้วก็นาน่าครับฝั่งตรงข้ามมีคินนะครับมีนาน่ามีฮายาบุสะฟังโก้แล้วก็ไลลานะครับ มีไอ้อ้วนฟังโก้คอยลากด้วยแล้วคิดดูสภาพนักเวทถ้าเกิดเจอฟังโก้ลากไว้นี่เก็บศพอย่างเดียวครับ โหลดนานจังวะ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
นี่ครับ
Smash them!
เราขึ้นไปคู่ combo โหดนะครับ
All troops deployed! We still have a score to settle.
วินมี ด้วยนี่ เป็นไงล่ะมันบอกว่าวินมีมันบอกว่าวินชั้นทีประมาณนั้นนะครับ นี่มันศึกระดับประเทศเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเถอะมึง ยังไม่รู้อะไรซะแล้ว <laughs> แม่งเหิมเกิม
Would you like to have a drink with me? We still have a score to settle.
มันรู้จักจอมเวทซะแล้วไอ้พวกเหิมเกิมทั้งหลาย อย่าให้ได้เกิดนะ <laughs>
Would you like to have a drink with me?
ก็เนี่ยครับอัดคลิปสดแล้วก็ชวนน้องๆเข้ามาเล่นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโหมดพิเศษ พวกนี้ครับก็จะ
Our turret is under attack.
เอาคนที่เคยเล่นมาเล่นก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโหมด 55 ตีกันเองเนี่
Let's see who has the last laugh.
ย ได้ทุกคนครับ ยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบยังไม่เคยเล่นกับพี่เนี่ยพี่เอาเข้าเล่นหมดแหละช็อตเข้าไปครับ ได้มา2ช็อตนะครับ
We still have a score to settle.
ฟังโก้จะลากครับทำไมมันยืดยืดยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ยืดยืดไหมเหมือนภาพมันยืดยืดไหม
Would you like to have a
พี่ ขอถอดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ฟังแต่เสียงไป หรือว่ามันอัปเดตแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เสียบใหม่ก่อน
Let's see who has the last laugh.
ช่วงต้นเกมก็ฟาร์มไปเรื่อยนะครับ
We still have a score to settle.
stun ฟังโก้ไปทีนึงครับ แล้วก็ตามเข้าไปครับ ซ้ำครับ
Would you like to have a drink with me?
เรา มียูโดเรามีนาน่าคอยช่วยอยู่ครับ ยิงไปเรื่อยครับ โอ้โหนาน่าโดนลากไปแล้วช่วยนาน่าก่อน <laughs> นาน่ากระโดดถอยหลังกลับมาครับ ฟังโก้เกือบตายอ่ะ โดน skill เข้าไป2ตัวนี่ช่วงต้นเกมแรงอยู่แล้วครับ
Let's see who has the last laugh.
ใกล้เลเวล4แล้วครับ นาน่าเลเวล4แล้ว เราใกล้แล้วครับ อีกนิดนึงครับ ulti มาแล้วครับ เอาไปก่อนเลยครับฮายาบุสะ1 combo ครับ
First blood.
ฮายาบุสะกระโดดเข้ามากลางกองสายฟ้าเลยเมื่อกี้
We still have a score to settle.
เลนล่างของเรามีราฟาเอลกับกอนนะครับ ตรงกลางมีคากุระนะครับ โอ้ฟังโก้จะล่าครับหลบทันครับ
Let's see who has the last laugh.
ถอยก่อนครับ ถอยก่อน รอนาน่ามาช่วยก่อน
We still have a score to settle.
ครับรอคู่ combo มาก่อน กด skill เข้าไปครับ ฟังโก้ครับตอดเลือดครับ skill เข้าไปรัวๆครับ
Let's see who has the last laugh.
มาอีกแล้วครับฮายาบุสะนะครับ กับฟังโก้ครับคู่เดิมครับ item เรายังไม่ขยับไปไหนเลย ไม่เป็นไรครับ เราก็รอไปเรื่อยครับ
Launch attack!
เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ชุดนี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์ม creep กันดีกว่า โอ้โหโดนอีกแล้วครับ ถอยครับถอยครับ
Still have a score to settle.
โอ้โหมีข้างหลังมานี่เอง
You have been slain.
ไลลามาครับ ตายเลยครับ
Would you like to have a drink with me?
เกิดแล้วครับไปเลนกลางครับ เพราะว่าเต้ยลงไปข้างเต้ยขึ้นไปเลนบนนะครับ เลนกลางไม่มีคนยืนนะครับ เราไปยืนแทนเต้ยแป๊บหนึ่งนะครับ เต้ยขึ้นไป อยู่กับนาน่าครับ ฟังโก้ล่าครับว่าวครับเอา combo ไปครับ ฟังโก้ครับหมันไส้ครับผ่าไปก่อนครับไล่ครับ มานาเราเยอะอยู่แล้วครับผ่าไปเรื่อยครับทีละ460เนี่ย
Let's see who has the last laugh.
โอ้โหดึงอีกแล้วครับฟังโก้ดึงไปทำไมแล้วผ่ากันตรง นี้แหละมาดึงเห
Would you like to have a drink with me?
รอดึงเหรอ
Initiate retreat!
ข้างล่างเป็นราฟาเอลกับกอสนะครับราฟาเอลกลับบ้านแล้วครับ ข้างบนคากุระกับนาน่าจะได้ป้อมแล้วครับ ช่วงต้นเกมอย่างเงี้ยแหละครับยูโดลาจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ครับต้องรอของแน่นๆก่อนครับสำหรับยูโดลาเนี่ย ผ่าที่ 2-3 พันนะครับยูโดลา 2,000 ได้ครับ นี่ครับผ่าเข้าไปครับตอดเลือดเข้าไปครับ เจ็บครับบอกได้เลยครับฟังโก้เนี่ ย
Still have a score to settle.
เต่าเกิดครับ รอ item ยันปลุกเสกก่อนครับตรงกลางมา3เลยครับ ข้างบนป้อมแตกครับตรงกลางมาดัน3เลยครับมีฮายาบุสะครับเดินย่องย่องลงไปแล้วครับนี่ครับมาแล้วฮายาบุสะ เอาไปก่อนครับฮายาบุสะเอาไปก่อน1 combo ครับนี่เอาโดนอีกครับฮายาบุสะผู้น่า สงสารครับโดน
Would you like to have a drink with me?
อีกแล้วครับ <laughs> วิ่งเข้ามานี่โดน skill รัวๆครับ เดี๋ยวก่อนครับไลลานี่ ต้นเกมพิมพ์ไว้ครับเดี๋ยวจะอัดให้หนักเลยครับสำหรับไลลา
Let's see who has the last laugh.
ครับอ้าวลากติดอีกต่างหากชิบหายแล้ว ไลลาอยู่หลังป้อมครับโดน ไลลาอีกแล้วครับ
Would you like to have a drink with me?
ลงมาช่วยเลนล่างก่อนครับมีก๊อสลงไปช่วยครับแล้วก็ มีคินมาครับเอามาเด็กคินมาเด็กเอานี่เข้าไปเด็กเอา
We still have a score to settle.
เข้าไปเด็กคิน
Killing spree!
เรียบร้อยครับเสร็จนาน่าครับนี่ครับกระโดดเข้ามาช็อตเลยครับ stun ไปทีครับไม่น่าจะรอดครับนาน่า
Team destroyed a turret.
เรียบร้อยครับ
Would you like to have a drink with me?
ราฟาเอลเรา ได้มาครับ สกอร์นำแล้วครับ7-1ครับ วินมีนะครับวินมี
We still have a score to settle.
ครับ ไลลาเขาบอกว่าวินมีครับ ไลลาผู้เหิมเกิมไม่รู้จัก5นักเวท ซะแล้วนะครับ
Would you like to have a drink with me?
combo ทีเดียวนี่หัวทิ่มแน่นอนครับ item ชิ้นต่อไปเราจะเป็นอาวุธเทพิทักษ์นะครับนี่วิ่งลงมาฆ่าฮายาบุสะกันอีกแล้วครับ combo เข้าไปครับ โอ้โห หัวลั่น
We still have a score to settle.
บอกเลยว่าสงสารฮายาบุสะชิบหายเลยครับ เจอ5นักเวทลุมยำครับ skill พร้อมกันนี่เหมือนนรกแตกครับเมื่อกี้
Let's see who has the last laugh.
ฮายาบุสะเหมือนระเหยได้นะครับ นี่ครับมีคนหลุดเข้ามาอีกแล้วครับนาน่าครับหลุดเข้ามากลางวงครับเรียบร้อยครับตายไปแล้วครับ <laughs> ไลลาเงียบกริบไปแล้วครับ ไลลาเงียบกริบเลยครับ <laughs> วินมี นี่ครับไอเต้ยเข้าไปกลางวงครับเต้ยแม่งห้าวหาญอยู่ครับฮายาบุสะกระโดด ulti มาครับ โดนกลางวง
Would you like to have a drink?
ครับกลางวงนักเวทครับเราได้ kill มาอีก1 kill ครับ แอบอยู่ข้างป่าครับอยากเล่นไลลามากครับเรียบร้อยไปอีก1ตัวครับ ถล่มฝั่งตรงข้ามอย่างเมามันครับด้วยโคตร skill ครับ
Let's see who has the last laugh.
Team destroyed a turret.
แล้วก็มีราฟาเอลครับราฟาเอลคอย sup ครับน้องพิมพ์ครับ น้องพิมพ์ sup รัวๆครับนาน่าก็ skill รัวๆครับ
Killing spree.
เรียบร้อยครับ 12-1ครับ โอ้โหถอยก่อนครับไลลาแม่ง ulti มาหน้าสะดุ้งเลยครับ ถอยครับถอยครับอย่าบุกเยอะครับไว้ฆ่าเล่นกันต่อครับ
Initiate retreat.
เดี๋ยวเกมจบนะครับ เราต้องมันให้สุดนะครับ ฟาร์มออกของอาวุธเทพพิทักษ์ก่อนครับจะได้โหดเหี้ยมและแรงกว่านี้ครับ ผ่ามันยันคีบอะคิดดูแล้วกัน
We still have a score to settle. Mega kill!
อ้าวโทษทีม noob แล้วครับ <laughs> ไลลาบอกทีมเขา noob ครับ
Initiate retreat!
ว้าแย่จุงแสดง ว่าทีมเราโหดอะเด
Would you like to have a drink with me?
ใช่ไหม
Let's see who has the last laugh.
เราได้ rune มาครับลด cooldown 40% ครับรอจังหวะก่อนครับเพื่อนเข้าไปยืนค้ำๆให้อยู่ครับ จริงๆเรารอจังหวะอยากจะหวดไลลานะครับเราหมั่น ไส้มันครับ
Still have a score to settle.
บอกได้เลยครับตายคาป้อมก็ยอมครับ ไอ้ตายหนึ่งนี่พี่ตายคนเดียวเนี่ย ฆ่าไปอีกแล้วครับฆ่าไปอีกแล้วครับ
Shut down! Would you like to have a drink with me?
shutdown ครับ ไลลา หมั่นไส้ไลลาว่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> โดนลากอีกแล้วครับนา น่าผู้
Let's see who has the last laugh.
น่าสงสารครับ ฟังโก้ลากไปตายครับ <laughs> ฟังโก้ลากนาน่าไปฆ่าตัวเองครับ ไลลาหมันว่ะหมันว่ะบุกเลย
Would you like to have a drink with me?
Combo ครับ combo หนึ่ง combo ครับหมันไส้ครับ ไลลาระเหยเป็นฝุ่นไปแล้วครับมัวแต่พิมพ์ปากดีครับ มันด่าประเทศตัวเองแล้วอ่ะ <laughs> ถอยก่อนครับเริ่มด่ากันเองแล้วครับ <laughs> ต้นเกมยังบอกวินมีอยู่เลย โอ้โหก๊อตโดนลากเข้าไปครับ combo เข้าไปครับเราฆ่ามาอีกหนึ่ง kill ครับ ฟังโก้ลากไอ้ต่อเข้าไปกินในป้อมครับ
Destroyed a turret.
ฟังโก้แม่งเห็นไอ้ต่อเป็นไก่สดไปได้ ต่อไม่ใช่ไก่สดนะครับต่อเป็นไก่เปียก
Still have a score to settle.
ถึงบ้านชั้นในแล้วครับเราได้มา3ป้อมแล้วครับป้อมในเราได้มาแล้วครับเราก็ยังช็อตอยู่ครับแล้วก็ผ่านติ ใส่
Would you like to have a drink with me?
เรียบร้อยครับ
Legendary!
นาน่าผู้โหดเหี้ยมฆ่าไปอีกหนึ่งตัวครับ เราก็เดินวนๆอยู่หน้าบ้านเขาครับ สกอร์20-3ครับโหดไม่โหดรู้นะครับ
Let's see who has the last laugh.
แต่ทำให้ฝั่งให้ทีมฝั่งตรงข้ามด่ากันเองได้ก็พอแล้วครับ <laughs> เข้าไปฆ่ายันในป้อมใหญ่มาเลยครับโมโหครับขอผ่าสักทีครับ <laughs> ฆ่าได้ด้วยครับ <laughs> Victory นะครับ ก็เนี่ยครับเล่นกันขำๆในกลุ่มนะครับ นาน่าเราผู้โหดเหี้ยมได้ MVP ไปนะครับค่า 8 นะครับ ตาย 0 แล้วก็ assist 7 นะครับ ไอเต้ยได้ไปค่า 5 นะครับ ตาย 1 assist 10 นะครับ วาว่านะครับค่า 5 นะครับ ตาย 2 assist 11 นะครับ ไปตายตอนหลังเนี่ยเข้าไปห้าวหาญเข้าไปเกียนนะครับ น้องพิมพ์นะครับ ค่า 2 นะครับ ค่า 2 ตาย 0 assist 10 นะครับ เป็นต่อค่า 1 นะครับ ตาย 1 แล้วก็ assist 10 นะครับ บุกกันลุมยำอย่างเดียวเลยครับ มันนะครับสำหรับสายเวทนะครับ ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ